ดีเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นความประทับใจมากๆเลยสำหรับการร่วมงานครั้งแรกกับน้องทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ก็แฟนคลับหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีแฟนคลับของ IN2IT ที่ตามมาที่นี่ด้วย น้องทั้งสองคนวันนี้ นั่งอยู่ข้างล่าง ก็ยังแอบปลื้มแอบเล่นเกมไปในตัวทายด้วยนะว่าสัตว์เป็นประเภทไหน
โอ้ย อ๋อ โอเค
เราทายไม่ถูก
หายไม่ถูก
<laughs> ก็ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จที่ค่อยๆเติบโตขึ้นไปของน้อง แล้วก็
ขอบคุณครับ
กิจกรรม activity มากมายที่ทำร่วมกับใช้ผลิตภัณฑ์ IN2IT ด้วยค่ะ
วันนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราเปิดตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ดีผลตอบรับดีเพราะว่า เรื่องแรกเลยที่เลือกน้องผิวเขา glow ผิวเขา ผิวเขาสวยขึ้น หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Primer IN2IT เพราะว่าอะไรเรารู้ว่าเขาออกกิจกรรมบ่อย
ขอบคุณครับ
หน้าเขาต้องต้องสู้แสงต้องวาวแล้วดูดีอยู่ตลอด การคุมมันในกิจกรรมที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วประทับใจ IN2IT ยังไงบ้างอยากจะถามสัมภาษณ์เลยเออ
อุ๊ยแต่ว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่า IN2IT อะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัว
ค่ะ
Product กับตัวเป็นคนชอบเรื่องของ Packaging ครับแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
Packaging มันมันทันสมัยแล้วก็แบบว่าทำให้แบบว่า
ค่ะ
อ่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่แบบผมเป็นเด็ก Gen Z อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจครับ
ค่ะ อุ้ย Gen Z แล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ก็
ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ ครับผมส่วนผมก็คือรู้สึกว่าคือจริงๆส่วนตัวเป็นคนแต่งหน้าบ่อยด้วยครับผมแต่ว่าเวลาออกงานแล้วทีนี้รู้สึกว่า
อ่า ค่ะ
primer อย่างเช่นวันนี้คือเปิดตัว product ใหม่นะครับผมก็เป็นเป็น
อ่า
primer glow up ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าคือ
โกลอ่าค่ะ
primer บางคนอาจจะแบบคิดว่าไม่สำคัญแต่ผมรู้สึกว่าการได้ใช้
อ่า
primer มันทำให้หน้าเรียบเนียนขึ้นแล้วก็เล่นแสงเงาขึ้นครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทรนด์เหมือนกับ
ค่ะ เล่นแสงใช่ใช่
glow ด้วย
ค่ะอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงว่ารุ่น
ใช่ครับ
Primer Glow เนี่ยนะคะมีสารกันแดด เอส พีเอฟยี่สิบห้า
อืม
ด้วยซึ่งอันเนี้ยออกแดดก็สบายใจได้ว่าเรื่องของการปกป้องผิวนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ออกแดดแล้วนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเราก็มีการป้องกัน
ครับ
blue light ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับอ่ารุ่น
อืม
matte รุ่น matte เนี่ยจะทาแล้วผิว matte แต่พอจะไม่มีกันแดดเยอะเท่ากับรุ่น Glow นะคะก็อยากจะฝาก น้องๆได้ใช้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยแล้ว
ใช่
ดี
ก็
ก็ฝากทุกคน
มากครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เชิญชวนแบบว่าลูกค้า ซื้อผลิตภัณฑ์
อ่าฝากน้องพูดดีกว่าเออน้องพูดแทนค่ะ
ครับผมได้ได้ได้เลยครับผมยังไงก็ จริงๆจะบอกว่าคืออยากให้ทุกใครที่ยังไม่เคยลองใช้ของ IN2IT นะครับผมก็อยากให้มาลองใช้นะครับผมแล้วก็เพราะว่าจริงๆเราก็แต่งหน้าบ่อยมากแต่งหน้าทุกวันครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ลองเป็นตัว primer ที่เปิดตัวใหม่เป็น product ใหม่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันจะติดทนมากขึ้นแล้วก็ความเรียบเนียนก็คือจะปกปิดมากขึ้นครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองนะครับแต่ถ้าใครที่ลองใช้แล้วก็สามารถบอกต่อได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมที่สำคัญนะครับซื้อได้ที่
ค่ะ
EVEANDBOY ด้วยครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับผมถ้าใครอยากหน้าเล่นแสงนะครับก็แนะนำเป็นตัว Product ใหม่เลยตัว Glow นะครับ ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับก็อย่างที่พี่เนทบอกเลยที่ EVEANDBOY ทุกสาขาครับผม
ค่ และนอกจากนี้แล้วนะคะ อยากจะฝากสุดท้ายที่สุดว่าผลิตภัณฑ์ IN2IT ไม่ได้แค่จำหน่ายในประเทศไทยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทางทางสปปลาว เมียนมาหรือว่าไปทางตะวันออกกลางไปทางโอมาน อิรักนะยัง
อืม
เราส่งออกไปในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ก็อยากจะฝาก IN2IT ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ รัก IN2IT น้อยๆแต่รัก IN2IT นานๆนะคะ เหมือนกับรักน้องทั้งสองคน
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย